อ่าสวัสดีครับผม Bggaro พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอน ใช้อ่าโปรแกรม Visual Basic 6 นะครับ เบื้องต้นนะครับ ซึ่งผมก็เคยเรียนมา สอง รอบแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาเผยแผ่ความรู้ให้เพื่อนๆกันนะครับ ให้เราเข้ามาที่โปรแกรม Visual Basic หก ก่อนเลยครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ นี่นะครับ Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้เนี่ยอาจจะเก่าไปนิดนะครับ แต่ก่อนอื่นก็อยากให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเริ่มโปรแกรม เริ่มเขียนโปรแกรมเลยนะครับ ให้รู้จักก่อนว่าเจ้า Visual Basic หก เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ คร่าวๆมันสามารถเขียนโปรแกรมติดต่อฐานข้อมูลได้ด้วยนะครับ แล้วก็เขียนเกมนะครับ แล้วก็โปรแกรมใช้พื้นฐานทั่วๆไปที่เราเห็นใน Microsoft นะครับ คือในระบบปฏิบัติการที่ Microsoft สร้างขึ้นจาก Windows นี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมจับคู่ที่ผมไปโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วเอามาดัดแปลงนะครับ มันก็จะมีให้เรากดนะครับ นะครับ ถ้าไม่ไม่ได้มันก็ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องตาไวๆหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะมีบอกนับเวลาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ หรือจะมีแลบให้ดูนะครับ นะครับ หน้าตาครับ เราสามารถตกแต่ง ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีเครื่องมือให้เราเลือกใช้พอสมควรนะครับ Visual Basic นี้เป็นภาษาระดับสูงนะครับ เราสามารถเขียน และเรียนรู้ได้โดยที่ไม่ยากนักนะครับ นะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จใหม่ๆนะครับ เข้ามาใหม่ๆ มันจะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะขออธิบายอย่างนี้นะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นเลือก ก็คือมีถ้าเกิดเรามีโปรเจกต์ที่เราเซฟไว้อยู่แล้วนะครับ ไฟล์ที่เราเซฟมันจะเป็น วี บี พี นะครับ นามสกุลนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกเปิดเข้ามาได้เลย ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งเปิด ขึ้นมาครั้งที่แล้วนะครับ เพิ่งเปิดใช้งานเร็วๆนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกเข้าจากตรงนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้คือ new นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ แต่หลักๆแล้ว เขาจะเลือกตัวนี้กันนะครับ คือ standard file dot exe นะครับ ก็ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเปิดเข้ามาครับ เราก็จะพบกับหน้าต่างนะครับ พื้นที่การทำงานครับ stage นะครับ ก็จะมีฟอร์มหนึ่งมาให้อย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน้าต่าง property ของโปรเจกต์นะครับ เช่นการแสดงผลว่าเวลาเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วจะให้มันรันตรงไหนของจอนะครับ อย่างตัวนี้ ให้มันรันตรงขอบขอบจอนะครับ คือไม่ตรงกลางจอนะครับ ตรงนี้เป็นฟอร์มนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อโปรแกรม ตรงนี้ได้นะครับ คือเปลี่ยนเป็นชื่อของโปรแกรมเรานะครับ เราก็มาคลิก ตรงบริเวณฟอร์มของเราครับที่เปล่าๆนะครับ แล้วก็มาสังเกตที่ property นะครับ นะครับ มันจะมีตรงแคปชั่นตรงนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ตัว name ตัวนี้ครับ อย่าเผลอไปเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มันจะมีผลกับการ กำหนดค่ากำหนดตัวแปรนะครับ มาดูตรงแคปชั่นตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นโปรแกรมของเราได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปอย่างที่เห็นแล้วนะครับ ส่วนชื่อโปรเจกต์นี้เราสามารถตั้งตอนเซฟก็ได้นะครับ หรือจะตั้งในขั้นตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ให้เรามาที่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ คลิกขวาแล้วเลือก property นะครับ นี่ครับ Project Property นะครับ ให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราไปเลยนะก็ได้ครับ ตรงช่องนี้ครับจะเป็นช่อง help file name นะครับ file name อันนี้ก็คือไอ้ help นี่ก็คือวิธีใช้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเขียนเป็นไฟล์ help นะครับ เราก็สามารถเลือกเข้ามาไว้ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น description ก็คืออธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมของเรานะครับ ตรงนี้นะครับในแท็บ Mark นะครับ ตรงนี้จะเป็นเลขเวอร์ชันของโปรแกรมเรา ซึ่งเราสามารถกำหนดได้สามหลักนะครับ นี่เป็น title ของโปรแกรมเรานะครับ ไอคอนนะครับ ตรงนี้ ซึ่งจริงๆเราเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่า property นะครับ ที่มันเป็นลักษณะของการบอกว่าไอ้โปรแกรมเรานี้เป็นยังไง ใครเป็นผู้เขียนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็อย่างเช่น อย่างนี้นะครับ มันจะมาอยู่ตรงรายละเอียดนี่นะครับ อย่างเช่นชื่อผลิตภัณฑ์รุ่นของผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ ภาษาอย่างนี้นะครับ จะอยู่ตรงส่วนนั้นนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ก็กดโอเคออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีอย่างอื่นอีก เช่น set as startup หมายถึงถ้าเกิดเรามีฟอร์มหรือโปรเจกต์หลายๆ อันในนี้นะครับ ในหนึ่งตัวนี้ คือเราสามารถสร้างได้อีกนะครับ เราก็สามารถเลือกว่าจะให้โปรเจกต์ไหนเป็นตัว startup นะครับ มีให้เซตเช่นกันนะครับ อันต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ในขั้นตอนแรกสุดก็คือการตั้งค่านะครับ ซึ่งเวลาเราพิมพ์โค้ดเนี่ย ในตอนแรกเลยครับ เราจะพิมพ์โค้ดภาษาไทยไม่ได้นะครับ มันจะเป็นภาษาต่างด้าวนะครับ ถ้าอยากพิมพ์ภาษาไทยได้แบบนี้นะครับ เราต้องมาตั้งค่านะครับ ไปที่ Tool นะครับ เลือก Option มาที่ Editor Format นะครับ ให้เราตั้งค่าฟอนต์นะครับ เป็นตามที่เราต้องการในที่นี้ผมตั้งเป็น Angsana New ยู พี ซี นะครับ ขนาด สิบหก นะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วกดโอเคมาเราก็จะสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้อย่างที่เห็นนะครับ วิธีการเขียนโค้ดนั้นเราจะคลิกขวาแล้วก็เลือก View Code อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะดับเบิลคลิกที่ฟอร์มเลยก็ได้เช่นกัน คราวนี้มาดูวิธี กำหนดสีกันบ้างนะครับ เช่นสีของฟอร์มเราเนี่ย เราอยากได้เป็นสีอื่นเราก็ตั้งได้นะครับ เช่นสีดำ นะครับ สีเทาเทาอย่างนี้นะครับ สีฟ้านะครับ ถ้าสีตรงนี้ยังไม่จุใจเราก็มาเลือกที่ Pattern นะครับ มันจะมีสีให้เราเลือกมากมาย นะครับ ตรงนี้คือส่วนของ Property มีทั้งตั้งแบบ Full Color นะครับ ตั้งฟอนต์สีอย่างนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ Property ก็คือตัวนี้อยู่แล้วนะครับ Public Component ไม่มีอะไรนะครับ ผมกดเล่นๆไปงั้นแหละครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆในเรื่องของการตั้งค่านะครับ เราสามารถขยายหน้าต่างโปรแกรมเราได้ตามต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ เช่นตัวนี้คือปุ่ม กดค้างแล้วก็ลาก ขยายย่อขยายได้นะครับ อันนี้ผม รันใน โหมดของ Windows เจ็ด มาเลยมีการกระตุก หรือช้าๆนิดนึงนะครับ เวลาเราลาก วิธีการแก้ไขก็คือ ถ้าอยากให้ราบรื่นเราก็ต้องปิดไอ้ Aero Theme Aero ไปก่อนนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถมาตั้งเป็น ตัวคลาสสิก เลยก็ได้นะครับเนี่ยครับ มาเลือกหนึ่งในสองตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งาน Visual Basic ได้ราบรื่นขึ้นนะครับ พวกนี้ก็มีลักษณะการตั้งค่า เช่นกันกับตั้งค่าฟอร์มนะครับ คือเราคลิกที่ Object ใช่ไหมฮะ ปึ๊บแล้วมันก็จะมีให้ตั้งค่าอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ตั้งค่าฟอนต์ ก็คือตัวนี้ครับ Dimension เนี่ยครับ Caption เนี่ยครับ แล้วก็ตั้งไปได้เลย นะครับ เปลี่ยนสีปุ่มอะไรได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของ Text นะครับ ตัวอักษร แกน X แกน Y อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเฟรมนะครับ สามารถเอาซ้อนกันได้นะครับ วัตถุที่นำมาไว้ทีหลังมักจะทับอันข้างหน้าเสมอครับ เราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็ send to back ให้ไปอยู่ข้างหลังได้นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ครับ วันนี้ผมก็เอาทิป เล็กน้อยกับ Visual Basic นะครับ เบื้องต้นมาฝากกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาสอนเขียนโค้ดสอนเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็ โปรแกรมต่างๆที่ผมมีแลบเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลังนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ